ออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ส่งตัวพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปดำรงตำแหน่งเดิม เพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจะสอบสวนแล้ว ผลการตรวจสอบพบว่ามีความขัดแย้ง และความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริง สถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลก็คือขณะนี้ยังอยู่ระหว่างรอนำความกราบบังคมทูล ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี ให้มา ชี้แจง กรณีที่ คณะกรรมการสอบสวนเรื่องตำรวจได้รายงานผลการสอบสวนไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเมื่อสองสามวันก่อน แล้วท่านก็คิดว่าสมควรจะ แถลงตรงนี้ให้ทราบเพราะว่า คณะกรรมการสอบสวนชุดนั้น เสร็จสิ้นภารกิจหรือที่เรียกว่าปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีเรื่องอื่นจะต้องทำต่อไป ในอนาคตอีกหลายเรื่องแต่ว่าคนอื่นเป็นคนทำ โดยสรุปได้ความอย่างนี้ครับว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา คือ สี่ เดือนพอดีนับจากนี้ถอยหลังไปเนี่ย ท่ามกลางข่าวความขัดแย้งอย่างรุนแรง ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานใหญ่ในกระบวนการยุติธรรม ทำให้ประชาชนเกิดความ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจ หรือแม้แต่อาจจะเป็นไม่พอใจ ต่อ สภาพที่เกิดขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อประมวลเรื่องราวว่ามีความเป็นมาอย่างไร เพื่อจะได้แก้ไขความเป็นไป ต่อไปในอนาคตได้ ประกอบด้วยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน คุณชาติพงษ์จิรพันธ์อัยการเป็นประธานเป็นกรรมการ แล้วก็อีกคนหนึ่ง พลตำรวจเอกวินัยทองสองเป็นกรรมการรวมทั้งสิ้นสามท่าน คณะกรรมการชุดนี้ได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นหลายชุดเพื่อมาช่วย เพราะว่าได้สอบพยานไปภายในสี่เดือนนี้ นับเป็นจำนวนห้าสิบกว่าคนในจำนวนนั้นได้สอบสวนคู่กรณี คือคุณต่อศักดิ์และคุณ สุรเชษฐ์ด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาสี่เดือนก็ปิดจ็อบจบในเรื่องนี้ สรุปได้ความมาอย่างนี้ครับข้อที่หนึ่ง ผลการตรวจสอบพบว่ามีความขัดแย้ง และความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริง มีความขัดแย้งในระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง ระดับกลาง ระดับเล็ก ทุกระดับ ทุกฝ่าย ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะเหตุเดียวกันหรือคนละเหตุและบังเอิญมาประจวบกันด้วยกันก็ตาม จนกระทั่งเกิดเป็นคดีความต่างๆ ฟ้องร้องกันอยู่ภายนอกบ้าง ร้องเรียนกันอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้าง ข้อที่สอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นส่วนใหญ่จะเกี่ยวพันกับบุคคลสองท่าน คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ท่านผบตรและรองผบตร แล้วก็แต่ละท่านก็มีทีมงานของตัวอยู่ใต้บังคับบัญชา ทีมงานก็พลอยเกิดความขัดแย้งไปด้วย คดีสำคัญที่เกี่ยวพันกับบุคคลเหล่านี้ มีอาทิเช่นคดี ที่เราเรียกกันว่าคดี หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน เขาวงเล็บมาในรายงานด้วยคดีเป้รักผู้ผู้อะไรผู้การเท่าไหร่เนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันทั่วไป คดีใหญ่คดีที่สองก็เป็น คดีกำนันนก คดีที่สามก็เป็นคดีมินนี่หวยพนันออนไลน์มินนี่ คดีที่สี่เป็นเรื่องพนันออนไลน์ บี เอ็น เค แล้วก็ยังมีคดีย่อยๆแยกออกไปอีกประมาณสิบคดี ซึ่งแยกย้ายกระจายกันอยู่ตามสถานีตำรวจต่างๆและอยู่ในศาลแล้วก็มีโดยเฉพาะศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ในภาคเจ็ดบ้างหรือในส่วนกลางบ้าง ความขัดแย้งบางเรื่องเป็นเรื่องเพิ่งเกิด บางความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นเกือบสิบปีมาแล้ว จึงทำให้เกิดเป็นคดีเหล่านี้ขึ้นมา ข้อที่สาม เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ ต้องดำเนินการส่งเรื่องให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารับผิดชอบไป บางเรื่อง ส่งให้กับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม คือตำรวจอัยการศาลว่าไปตามปกติ ข้อที่สี่บางเรื่องเกี่ยวพันกับหน่วยงานนอกกระบวนการยุติธรรม ก็คือองค์กรอิสระ ได้แก่ปปช.รับไปดำเนินการซึ่งก็รับไปแล้ว เวลานี้คดีทั้งหมดนั้นได้มีเจ้าของคดีรับดำเนินการอยู่แล้วทั้งสิ้น ไม่มีคดีที่ตกค้างอยู่ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีก มันอาจจะอยู่ที่โรงพักสถานีตำรวจ โน่นนี่อะไรบ้างก็ว่ากันไปหรือไม่ก็อยู่ที่ปปช.
อยู่ที่ ดี เอส ไอ อยู่ที่ปปงอะไรก็ตาม คือมีเจ้าของรับผิดชอบไปแล้วทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็นำมาสู่ผลสรุปรายงานในข้อที่ห้าว่า ตัว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนั้น เนื่องจากว่าได้รับคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติราชการ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน เดิมทีเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คุณสุรเชษฐ์และคุณต่อศักดิ์ได้ถูกคำสั่งสำนักนายกเรียกให้มาช่วยราชการที่สำนักนายก แต่พอถึงวันที่ สิบแปด เมษายน ก็ได้ส่งตัวคุณสุรเชษฐ์แต่เพียงผู้เดียวกลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปอยู่ในตำแหน่งและหน้าที่เดิม แต่ในวันเดียวกันนั้นเองก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้น อีกชุดหนึ่ง เพื่อสอบสวนทางวินัย และตามมาด้วยคำสั่งอีกฉบับหนึ่ง คือคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการไว้ก่อน ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าออกจากราชการไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไป ส่วนกรณีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นก็จะเป็นไปตามข้อสรุปข้อที่สี่นี้ว่ายังไม่ได้กลับไปก่อน จึงสมควรที่จะส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่เดิม เพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจะสอบสวนแล้ว ไอ้ตอนนั้นที่มาอยู่ทำเนียบ เพื่อว่าเขาจะได้มีการสอบข้อเท็จจริงกันสอบสวนกัน มันสอบกันหลายสอบนะฮะ แต่เมื่อสอบข้อเท็จจริงก็ดีสอบสวนก็ดีเสร็จแล้ว หรือมิฉะนั้นไม่เสร็จก็ไปอยู่ในมือปปชที่ไม่รู้จะให้คุณ ต่อศักดิ์อยู่ไปทำไมต่อไปที่นี่ ก็เลยส่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งและหน้าที่เดิม ส่วนคดีจะเป็นอย่างไรก็ให้ดำเนินการต่อไปตามสายงานของมัน เช่นคดีที่อยู่ปปชก็ไปปปช คดีที่อยู่ที่ศาลก็ไปที่ศาล ส่วนจะตั้งกรรมการขึ้นสอบวินัยอะไรกันเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไปให้แล้วเสร็จ ผลสรุปอีกข้อหนึ่งก็คือว่า จากการที่คณะกรรมการตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบครั้งนี้ ซึ่งเป็นการตรวจสอบข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ไม่ได้ชี้ว่าใครถูกใครผิด เพราะว่าคนชี้มันเป็นคนอื่น แต่ว่าได้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่า พบเห็นความยุ่งยากสับสนระหว่างอำนาจสอบสวนของหน่วยงานหลายหน่วย ความจริงมันควรจะพบเห็นเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ว่า ความที่มีคดีใหญ่ๆ หลายคดีมาประดังในเวลาเดียวกันเนี่ย จึงทำให้พบว่าพอมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ย ไม่รู้ว่าเรื่องนี้อยู่ในอำนาจตำรวจ หรืออยู่ในอำนาจของปปช หรืออยู่ในอำนาจของปปง หรืออยู่ในอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ หรืออยู่ในอำนาจของปปท คณะกรรมการป้องกันการทุจริตภาครัฐ คดีทุจริตนั้นมันมีเจ้าภาพหลายรายเกินไป ความจริงเจ้าภาพใหญ่จริงๆก็คือปปช.แต่ว่า แต่ละหน่วยงานอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานในระดับรองๆลงไปก็ได้ คณะกรรมการจึงเสนอแนะว่า ให้กระทรวงยุติธรรมและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ช่วยตรวจพิจารณาให้ชัดว่าอำนาจหน้าที่ในเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นอีกอยู่ในอำนาจของใคร เพราะว่าถ้าสอบสวนผิดไปถึงศาลศาลก็ยกฟ้องนะฮะ มันจึงต้องสอบสวนให้ถูกต้องว่าใครเป็นคนมีอำนาจกันแน่ แล้วก็จะได้ดำเนินการต่อไป ให้ถูกต้องเป็นคู่มือให้กับทางผู้เกี่ยวข้องเก็บไว้ ทุกหน่วยจะได้คิดเห็นตรงกัน ไม่งั้นก็จะมีปัญหา เรื่อง โยนกันไปโยนกันมาว่าคดีนี้ตำรวจสอบหรือว่าคดีนี้ปปช.สอบกันแน่ อันนี้เป็นบทเรียนเลยทีเดียวว่าต่อไปมันจะเกิดขึ้นอีก แล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ท่านนายกได้รับทราบรายงานนี้ทั้งหมดแล้วก็มีบัญชาให้ผมชี้แจง และแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่อไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องดำเนินการต่อไปก็คือหนึ่ง กฤษฎีกาและทางกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเขามีคณะกรรมการประสานงานกระบวนการยุติธรรมอยู่ที่นั่น ไปตรวจสอบในเรื่องของเขตอำนาจ เพราะในกรณีศาลถ้าเกิดความขัดแย้งระหว่างอำนาจศาลต่างกัน ว่าเป็นศาลปกครองหรือว่าเป็นศาลยุติธรรม เขามีกรรมการชี้ขาด แต่ในกรณีของคดีอาญาอย่างเนี้ยในชั้นสอบสวนมันไม่มีคนชี้ขาด เพราะฉะนั้นการบ้านข้อที่หนึ่งก็คือส่งไปให้กฤษฎีกาและ กระทรวงยุติธรรมรับไปดำเนินการ อันที่สองก็คือมีคำออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ส่งตัวพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปดำรงตำแหน่งเดิม ส่วนที่สี่ก็คือ การดำเนินการอย่างอื่นที่จะต้องมี ก็เป็นเรื่องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไปดำเนินการ เช่นจะต้องสอบวินัยหรือสอบใครเพิ่มเติม ผมเล่าเรื่องการ ที่ให้ขีดเส้นใต้ไว้เมื่อกี้นี้นิดหนึ่ง คือกรณีคุณสุรเชษฐ์เนี่ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน เป็นการสั่งตามแบบที่เคยสั่งกันมาในอดีต คือสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง พรบตำรวจแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้า แต่อย่างไรก็ตามในพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ล่าสุด สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มันได้เพิ่มมาตราไว้แบบมาตราหนึ่งว่า ในกรณีที่การสั่งให้ตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน ไปกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของบุคคลนั้น การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน จะต้องกระทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะจากคณะกรรมการสอบสวน ทีนี้เรื่องนี้ปรากฏว่าณวันที่ สิบแปด เมษายน มันมีการออกคำสั่ง สาม คำสั่งติดต่อกัน หนึ่ง คำสั่งเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คำสั่งที่สองที่ตามมาติดๆคือคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล และตามมาด้วยคำสั่งที่สามติดกันเลย คือการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทันที ซึ่งมันก็เป็นปัญหาได้มีการส่งเรื่องนี้ไปหารือคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกามีมติ สิบต่อศูนย์ เห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนที่กระทบต่อสิทธิและหน้าที่ อย่างเช่นกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้น มันกระทบต่อสิทธิหน้าที่ เพราะว่าถ้าออกจากราชการไว้ก่อนจริง เงินเดือนก็ไม่ได้ เงินประจำตำแหน่งก็ไม่ได้ เงินเพิ่มก็ไม่ได้ รถประจำตำแหน่งก็ใช้ไม่ได้ ป้ายก็ต้องถอดกลับบ้าน รวมทั้งสิทธิในการที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งในโอกาสต่อไปก็ไม่ได้ แสดงว่าเป็นการเสียสิทธิประโยชน์ จึงต้องทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการสอบสวน คณะกรรมการสอบสวนตั้งปั๊บก็ออกคำสั่งปลดปุ๊บติดกันอีกฉบับหนึ่งทันที กฤษฎีกาจึงเห็นว่าไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรม ก็สมควรไปจัดการแก้ไขเสียให้ถูกต้อง หรือจะเปลี่ยนใจดำเนินการอย่างไรก็สุดแท้แต่เป็นอำนาจของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไป เพราะฉะนั้นสถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลก็คือขณะนี้ยังอยู่ระหว่างรอนำความกราบบังคมทูล ซึ่งการที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ออกจากราชการไปก่อนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าได้ทำถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็นำเรื่องไปฟ้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจ ซึ่งก็มีของเขาอยู่ชุดหนึ่งก็กำลังพิจารณาอยู่แล้วด้วย เรื่องทั้งหมดที่จะชี้แจงก็เป็นไปดังนี้